เราเราพอจะเป็นสเปคเธอได้ไหม
โอ้ยข่อยบ่งามมันสิเอาข่อยเป็นแฟนบ่ได้ดอกข่อยข่อยบ่งามพอ
โอเคทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับ Creammie กันอีกแล้วเนาะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนเนาะมื้อนี้ค่อยก็กลับมาแล้วเนาะกลับมาจีบสาวให้ทุกคนเบิ่งกันเนาะอืมเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาจะเจอสาวน่าฮักบ่มื้อนี้นะแต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยเฮ็ดคลิปเนาะถ้าอยากเบิ่งหลายๆ อี พี ต้องกดติดตามไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยแล้วก็เฮ็ดให้ค่อยมีแรงบันดาลใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอืมไปเบิ่งกันเลย Let's go สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อออมสินค่ะ
ชื่อกระปุกเหรอ
ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคิมจองอึนครับ
เอาดีเอาดี
เอาก็ชื่อคิมไง
เป็นคนลาวเหรอ
ไม่เป็นคนจังหวัดลาว
ก็เป็นคนลาวไง อยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาว
อยู่อยู่ลาวครับเคยเคยมาประเทศลาวไหม
ไม่เคยอ่ะ
ทำไมไม่เคยล่ะเธอต้องมาแล้วแหละเธอต้องมาเจอเราแล้วแหละ
แล้วเคยมาประเทศไทยไหม
ก็ก็เคยไปอยู่นะ เอ้า โอ้ตายกูแล้ว
Hello
ฮัลโหล
မင်္ဂလာပါ
ฮะ
How are you?
อัมอ่านางเล่น
I'm from Myanmar.
Are you from Myanmar? เอ้าสบายดี
สวัสดี
ทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเรามาเล่นแอปเนี่ยแหละอยู่ลาวเหรอ
แมนแมนอยู่ลาว
ข่อยเว้าลาวได้นิดหน่อย
จะเป็นคนลาวเหรอ
ข่อยอยู่มุกดาหารติดกับสะหวันนะเขต
ติดกับสวรรณเขต
แม่นเจ้าอยู่สะหวันนะเขต
เคยไป เคยไปสวรรณเขต
อ๋อเจ้าอยู่ไสนี่ปากเซ
ไชยบุรีเอาเจ้าไปเห็นยังอยู่ไทย
ข่อยเป็นคนไทย
เกิดอยู่ไทยเลยวะ
ฮะ
เจ้าเกิดอยู่ไทยเลยวะ
แมนข่อยเกิดอยู่ไทย
แล้วแล้วทำงานอะไร
ตอนนี้ข่อยอยู่กรุงเทพข่อยเป็นนักศึกษา
เรียนอะไรเหรอ
การจัดการบริหารธุรกิจ
อ๋อ มาบริหารหัวใจเราได้ไหม ไม่ได้เหรอ
เกินปุยมุย
ไม่ได้
มีผู้สาวแหละก็อย่ามาอย่ามาอย่ามาแซวสาวติ
พอยังบ่มี
รอปานนี่คือบ่มี
ไม่มีใครเอา โหพูดมาแล้วเศร้าโคตรเศร้าเลย
เอาดีสิ เป็นอย่างรอปานนี่คือบ่มีผู้สาว
ผู้สาวบอกว่าหน้าตาไม่เป็นตาสแตกเลย
หน้าตาก็ดีทำไมผู้หญิงพูดอย่างนี้เนาะเออ
เอ้า
ดี
ก็แสดงว่ามันไม่ดีไงถึงไม่มีคนเอาอืม
ไม่เกี่ยวมั้งไม่เกี่ยวมั้งเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่ไม่อยู่อยู่กับใครเหรอ
อยู่กับน้องของสาว
อยู่กับผู้บ่าวตี้อยู่กับผู้บ่าวเหรอ
บ่ บ่มีผู้บ่าวเนี่ยมาเบิ่งผู้บ่าวนี่แหละมาหามาหาเบิ่งผู้บ่าวนี่แหละขี้คร้านนี่ของจริง
มาหาเบิ่งบาวอยู่นี่อืม
แม่น
เราเราพอจะเป็นสเปคเธอได้ไหม
โอ้ยข่อยบ่งามมันสิเอาข่อยเป็นแฟนบ่ได้ดอกข่อยข่อยบ่งามพอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเจอเจอเธอครั้งแรกอยากร้องเพลงนี้เลย
เพลงอะไร
ตั้งใจฟังนะเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายเองอย่าได้คิดที่เธอเองต้องโดนสะกดให้เห็นยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่มเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้เก่งอ่ะมีอีกไหม
เอาเพลงนี้เลยแค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมว่าเธอทำฉันก็หวั่นก็ไหวทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายไปตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจด้วยฉันคนนี้ไม่ได้เราเราไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังเลยนะเธอเธอเป็นคนแรกเลย
เราร้องไห้เราร้องไห้ จริงเหรอ
ใช่อะอายุเท่าไหร่เหรอ
ให้ทายทายดูแล้วคิดว่าเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
จะร้องเพลงแมนเกือบถึกแหละ
เกือบถึง
ข่อยเศร้าเอส
เท่าเอ็ดโอ้
แมน
ข่อยสามสิบเอ็ด
ฮะ
สามสิบเอ็ด
หน้าเด็กมาก
<coughs> ขอบคุณครับ
สามเอ็ด
แล้วมีแฟนหรือยัง
บ่มีบ่มีบ่มีผู้ใดมาจีบเลย
บ่มีบ่มีอ๋อเป็นหยังคือบ่มี
ข่อยบ่งาม
โอ้ยน่าหักปานนี้เหรอ
สาวเรา
เธอดูน่ารักกว่าใครกว่าใครที่ฉันเคยได้เจอ
สาวเรางามกว่า โอ้ย
เธอดูสดใสกว่าใครกว่าใครที่ฉันนั้นต้องแอบเพ้อเธอเรียนที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอกฉันได้ไหมเธอจะทำฉันเพ้อเธอก็ทำเราเพ้อเลยเนี่ยรู้ไหม
น่ารักอ่ะ ทำไม
ก็เธอดูน่ารักไงกว่าใครกว่าใครที่ฉันเคยได้เจอ
ร้องเพลงจีบสาวอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ย
แล้วเธอก็มาทำเราเพ้อ
จีบสาวบ่อยใช่ไหม
อืม
จีบสาวบ่อยใช่ไหม
ไม่ มีแต่คนปัดเราอ่ะเขาไม่อยากเจอเราไงเธอเป็นคนแรกเลยนะที่ที่อยู่กับเราที่อยู่กับเราแบบหนึ่งนาทีอ่ะเกินหนึ่งนาที
ก็เธอคุยสนุกไงก็เลยอยู่ด้วยนานแล้วชอบฟังเพลงที่เธอร้องมั้ง
อ๋อมีมีแต่เรียนเหรอ
ลืมแล้วมีแต่เรียนใช่ช่วงนี้แบบเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวเลย
อ๋อ ว่างๆก็มาบริหารหัวใจเราด้วยนะ
อ๋อสาวเก่งขนาดนี้มีแฟนเยอะชัวร์
ไม่ไม่มีใครลมเลยโคตรเศร้าเลยเธอนี่แหละเป็นคนลมเราครั้งแรกเลยนะเนี่ย คนแรกเลยตั้งแต่เล่นแอปนี้มา
ก็ไม่รู้สิมันอ่านก็อยากคุยไง ก็แบบอยากเบานั่งซื่อๆเนี่ยแหละก็เลยแบบ
อ๋ออยากเว้าน้ำข้อยก็อยากเว้าน้ำเจ้าคือกันอืม อายุเศร้าเอ็ดวะ
อ่าสักสิ
อืมคิดว่าสิบสี่สิบห้า
จริงเหรอ
ใช่
ไม่แก่แล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว
อ๋อยังไม่แก่หรอก กำลังดีกำลังน่ารักอืม
แก่ น่ารักไม่มีใครมาจีบเลยนะ
กำลังวัยรุ่นไงเขาไม่เรียกว่าแก่ อืม วัยรุ่นก็ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบห้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
เราเรานี่แก่แล้วเราสามสิบเอ็ดแล้วโคตรเศร้าเลย
แต่หน้ายังดูแบบยี่สิบอ่ะไม่ไม่ถึงสามสิบอ่ะหน้าหน้าเธอ
หน้ายังอยู่ยี่สิบแล้วขอบคุณมากครับ
จริงๆ
งั้นเราก็รุ่นเดียวกันนี่ถ้าหน้าเหมือนยี่สิบ
<laughs> แล้วแต่ แล้วแต่เลย
เราเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
เป็นเพื่อนกันโอเค
โอเค
เรามาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหม
<laughs> มันเร็วไปไหม
ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสง เอ้า ล่มกำลังมวนโอ้ยเราบ่อยากล่มก็แล้วเนาะทุกคนโคตรเศร้าเลยอู้ โคตรเจ็บใจเลย เขามาร้องให้หักแล้วก็จากไปเนาะ โคตรเจ็บเลยทุกคน สบายดี สบายดี เอ้า Hi <coughs> สวัสดีครับ
<clears throat>
ทำอะไรอยู่เหรอ
Nothing.
Nothing.
Nothing. Just just talking with you right now.
You speak Thai?
Yeah.
Yes. Oh, I sing a song for you.
Okay.
รอยยิ้มของเธอ ยังคง อ่อนหวานซึ้งใจ เรียนอะไรเหรอ
ทนาย
ทนายอ๋อ
โอ้ยหมอนข้างดุกดิก
อะอายุเท่าไหร่เหรอเป็นทนายเนี่ย
อายุตอนนี้เหรอตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ดเรียนเรียนทนายนี่เรียนกี่ปีเหรอ
อยู่อะ
หกปี
สี่
อ๋อสี่
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเอ็ด
เอาดีๆสิบแปดอะ
ไม่ ยี่สิบเก้า
ไม่เชื่อ
เอ้าทำไมไม่เชื่อล่ะ
เต็มที่ก็สิบแปดสิบเก้า
ใครๆก็ทักเราว่าแบบเออสามสิบกว่าแล้ว
เขากวนประสาท
กวนประสาท แล้วแล้วเรียนปีอะไรแล้ว
สาม
ปีที่สาม อีกอีกหนึ่งปีเหรอ จบ
ใช่
อ๋อจบแล้วก็ไปเป็นทนายเลย
จบแล้วก็ ยัง
ยัง
ต้องไปสอบ
อ๋อต้องไปสอบ เป็นทนายนี่มันรวยไหม
ไม่รู้สิทนายไส้แห้งก็มี
ทนายไส้แห้ง โอเคเนาะทุกคนสำหรับใครที่ว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่ให้มันพลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบาย